สวัสดีค่ะ พบกับพี่เก๋นะคะ สี่สิบห้า คาค่ะ ลำลูกกาคลองเก้าค่ะ วันนี้พี่เก๋จะเอารถที่ หลายๆคนถามหามาเยอะมากเลย แล้วก็เข้ามาเนี่ยจอดไม่นานเลยค่ะ แป๊บเดียวเลยสำหรับ รถตู้คันนี้ เคยเอารถตู้เข้ามาขายแล้วนะคะ หลายคันเลยค่ะ ลูกค้าถามหาเยอะมาก ส่วนคันนี้นะคะ จะบอกว่า ยังไงดีอะ ใกล้เปิดเทอมแล้วเนาะ ใครที่เอาวิ่งรถรับส่งนักเรียนก็เหมาะมากนะคะคันนี้ แอร์เย็น ราคาได้ สภาพดีนะคะ เป็น โตโยต้า คอมมิวเตอร์ นะคะ ปี ศูนย์หก บางคนบอกเอ๊ะปี ศูนย์หก จัดไฟแนนซ์ได้ไหมอ่ะ จัดไฟแนนซ์ได้ไหมคะน้องมะ
ได้ค่ะ
จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ตัวนี้สามารถจัดไฟแนนซ์แล้วก็ อาจจะฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าบางท่านนะคะ เดี๋ยวพี่บอกราคาก่อนเลย ราคาเท่าไหร่คะน้องมะ
สี่แสนแปดพัน
สี่แสนกับ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ แปดพัน นะคะ ลูกค้าไม่ใช่ แปดหมื่น สี่แสนกับ แปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนเงื่อนไขเครดิตดีนะคะ เอามาดูกันว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้างหรือเปล่าคันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ เอาไปใช้งานได้เลย เป็น Toyota Commuter ปี ศูนย์หก นะคะ ตัวนี้หลังคาสูง เครื่อง สองพันห้าร้อย เป็นเครื่องดีเซลนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะมีทั้งดีเซลแล้วก็เบนซินเนาะ บางคนบอกว่าเอ๊ะราคานี้เป็นราคาเบนซินหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เป็นดีเซลนะคะ ตัวนี้
คันนี้เกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาคะ
เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะ เป็นดีเซลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาสวยขนาดไหนนะคะ นี่ ตัวนี้ ปึ๊บ มา เห็นไหมคะ ที่นงที่นั่งเขาสวยงามนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นรถตู้เนาะ มันก็จะต้องมีที่นั่งเยอะๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้ภาษีแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเองนะคะ ต่อเดือน ภาษีถูกมาก
ทำไมถูกจังอะ
ภาษีเขาเป็นภาษีป้ายฟ้าค่ะ เป็นรถนู่นมีแถวหลังด้วยหนูเห็นไหมคะ รับส่งนักเรียนได้สบายเลยค่ะคันนี้
ไฟข้างหลังบนเพดานนี้ใช้งานได้ไหมคะ
ใช้ได้ค่ะ แอร์เย็นนะคะคันนี้ สวยงามค่ะ ใครที่หาอยู่นะคะ สามารถเอาไปช่วงนี้เนาะ เปิดประเทศแล้วนะคะ ทัวร์ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ หรือว่ารับจ้างทั่วไปเกี่ยวกับโรงงาน หรือว่ารับส่งพนักงาน รับส่งนักเรียนนะคะ ก็สามารถ มาทำเรื่องที่นี่ได้เลยนะคะ คันนี้ยังมีอยู่แล้วมีอยู่คันเดียวด้วยนะลูกค้า
คันนี้เป็นแอร์ไมโครบัสแล้วใช่ไหมคะ
เป็นแอร์ไมโครบัสแล้วค่ะ เย็นทั่วถึงนะคะคันนี้ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เรื่องแอร์เรื่องความเย็นนะคะ เราดูแลให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้มีลำโพงมาให้ด้วยนะเนี่ย เพิ่งตีดูสีดำดำอย่างเงี้ยคือใหม่มากเลยค่ะ แสดงว่าลูกค้าเขาเพิ่งตีตีลำโพงมาตัวนี้ เอาใช้งานได้ เบาะที่นั่งก็เยอะเลยค่ะ อเนกประสงค์มากสำหรับใครที่เอาไปวิ่งนักเรียนนะคะ ช่วงเปิดเทอมนี้นะคะ มีรายได้เลี้ยงตัวมันเองได้เลยนะคะ ตัวนี้ เข้ามาดูได้ที่สาขาคลองเก้านะคะลำลูกกาคลองเก้า สี่สิบห้าคานะคะ ตัวนี้ ทุกอาชีพทุกจังหวัดเหมือนเดิมเลยค่ะ สามารถออกได้นะคะ ลูกค้า
แล้วทุกแล้วถ้าลูกค้าอยากหาแนว วี ไอ พี แนวใช้ในครอบครัวมีไหมคะ
อืมมีค่ะ ถ้าแนวใช้ในครอบครัวเป็น วี ไอ พี ก็ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าจะเอาเป็นเจ็ดที่นั่งก็มีนะคะ ถ้าเป็นแต่ง วี ไอ พี เราเพิ่งขายออกไปอ่ะตัวเอง เพิ่งขายออกไปตอนนี้มีคันนี้เข้ามาแทน ลูกค้าก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ลำลูกกาคลองเก้านะคะ สี่สิบห้าคา ออกได้ทุกอาชีพ ออกได้ทุกจังหวัด ส่งไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงบ้าน ส่งรถให้ฟรีถึงที่บ้าน เหมือนเดิมเลยค่ะ ขอให้ยืนยันอาชีพได้ มีเครดิตก็ได้ ไม่มีเครดิตก็ได้นะคะ พนักงานบริษัทรายวันรายเดือนเอ่อลูกจ้าง ค้าขายรับเหมา เลี้ยงปลาเกษตรกรได้หมดเลย ขอให้ยืนยันอาชีพได้นะคะ ถ้ายังไงก็แวะเข้ามาดูรถกันได้ที่ สี่สิบห้า คาลำลูกกาคลองเก้าเลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคันหน้าเดี๋ยวเรามารีวิวรถสวยๆให้ดูอีกนะคะ วันนี้พบกันอีกทีก็นู่นเลย คลิปต่อไป <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ